ดีๆก่อนพี่เมญ่าได้ได้ข่าวว่าเราซุกลูกมีลูกแล้ว
ใช่แล้วแอบมีลูกแล้วมีลูกอยู่ที่ลาวด้วย
อ่าเป็นไงคะคนนี้จันดารา
อันนี้คือจริงเรื่องจริงเหรอ
อันนี้นะคะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงหรือจอจี้
ไม่เป็นลูก เป็นเรื่องจริงๆเรามีลูกจริงๆเรารักเขาเหมือนลูกของเราเพราะว่าเราได้ไปสัมผัสที่เมืองลาวแล้วเรารู้สึกว่าน้องคนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมีความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะและไม่ได้มีลูกคนเดียวนะ
อ่า
มีลูกเยอะมากที่เมืองลาว
แต่อยากให้พูดถึงจันดาราเป็นพิเศษ
เป็นยาประดมประดม
จะบอกว่าเด็กคนนี้ค่ะด้วยความที่น้องเขามีความแบบ เอาตรงๆนะคะเป็นเด็กพิเศษก็คือว่าเขามีความผิดปกติในเรื่องของการเจริญเติบโตเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นเด็กคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะผิดปกติในเรื่องของการเจริญเติบโตแต่เขามี talent ในเรื่องของการร้องการเต้นและที่สำคัญคือเขามีความแบบ genius บางอย่างที่เราความรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าที่จะเอามาเป็นศิลปินได้นะ
อย่างที่เรารับเป็นลูกนี่หมายถึงว่าดูแลเขาเลยหรือว่า
และ จริงๆเมญ่าก็บอกว่าช่วยน้องบอยดูแลเพราะจริงๆแล้วอ่ะพ่อของเขาจริงๆคือน้องบอยพ่อค้าหล่อส่วนเมญ่าให้กัน guideline ว่าคุณควรจะดูแลเด็กคนนี้ยังไงว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนต้องเรียนแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนิสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อจะทำยังไงให้เด็กคนนี้เติบโตขึ้นอย่างปกติ
จริงๆพอเราไปทำคอนเทนต์ที่ประเทศลาว อย่างพอเราลงกับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการหาแสงในกลุ่มของแฟนคลับน้องให้คนมาติดตามเราเยอะขึ้นหรือเปล่าในประเทศลาวอะไรอย่างเงี้ย
เมญ่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่ได้รับแสงจากตรงนั้นแล้วก็ได้รับแสงจากตรงนั้นจริงแต่ความเป็นจริงแล้วคือเมญ่ากับน้องบอยพ่อค้าหล่อเนี่ยคือเมญ่าเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางใช่ไหมคะและน้องบอยคือลูกค้าหน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าของเรานั้นประสบความสำเร็จก็ประจวบเหมาะกับการว่าเมญ่าเองอ่ะพอได้ไปคลุกคลีแล้วรู้สึกมีความว่าเรารู้สึกรักแล้วก็เอ็นดูในตัวน้องมันก็มีการต่อยอดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้เด็กคนนี้เราเคยบอกกับน้องบอยว่าบอยฟังพี่นะเด็กที่ชื่อจันดาราเนี่ยต่อไปเขาจะกลายเป็น iconic ของยุคนี้เพราะยุคนี้มันเป็นยุคของความเท่าเทียมถ้าเกิดว่าเธอสามารถให้ความเท่าเทียมกับเด็กคนนี้ได้เธอจะกลายเป็นบุคคลตัวอย่างในสังคมปัจจุบันค่ะ
แต่ว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยทำ
แต่เหมือนช่วงแรกๆก็มีดราม่าว่าแบบเอาเขามาหาแสงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะแรกๆก็มีดราม่าตลอดว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะทำความดีไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีดราม่าว่าเราหาแสงหาซีนหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเราเป็นยังไงเราย่อมรู้อยู่กับใจดีถ้าเราคิดว่าเราอยากจะหาแสงกับเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่ไม่ปกติอ่ะเราว่ามันมันก็มันก็คงดูเป็นเรื่องตลก
แต่พอ feedback ที่มันเป็นลบมากเกินไป
นะคะ
แต่ว่าพอเป็นเป็นบวกก็ทำให้เรากลายเป็นอ่าไอดอลของคนลาวที่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันคนรู้จักเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์เนี่ยค่ะเราไม่ได้เพิ่งทำวันนี้เราอยู่กับครอบครัวเนี้ยมาเป็นปีแล้วเราได้พิสูจน์ในวันที่ก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะน้องเป็นยังไงในวันที่เราในวันที่เราดูแลน้องน้องเป็นยังไง สามารถย้อนไปดูภาพได้นะคะ ว่าตอนแรกอ่ะน้องเขามีความแบบมีความดื้อตกกลางคืนชอบหนีเที่ยว แล้วแบบมีพฤติกรรมก้าวร้าวมีมีหลาย ๆ อย่างมากแต่เราแก้ไขพฤติกรรมต่าง ๆ รวมแม้กระทั่งตอนนี้ปัจจุบันนี้เราหยิบยื่นการศึกษา เพราะเรามองว่าการศึกษาควรจะเข้าสู่เด็กทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ปกติหรือไม่ปกติค่ะ
อย่างวันนี้พาเขามาออกงานด้วยเขารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเขารู้สึกตื่นเต้นมากเขาดีใจเพราะว่าวันแรกที่เราพามาเนี่ยพาไปสวนสนุกเขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นเขาดีใจว่าเขาไม่เคยมาเจออะไรแบบนี้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมวันเนี้ยจันดาราบอกว่ารักแม่มากเลยเขาได้บอกว่ารักแม่แล้วสนุกสนานกับวันนี้มากเลยค่ะ
อาเมญ่าอย่างล่าสุดเลยแม่สิตาง
เคลียร์ประเด็นดราม่าหน่อย
แม่สิตางโพสต์ข้อความแต่หลายคนโยงว่าเป็นเราเลยอะไรเงี้ย
หลาย หลายคนก็โยง เออโยงว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆก็แอบตกใจนะคะ แล้วก็แอบไปคุยหลังบ้านกับแม่ว่าแม่โกรธหนูหรือเปล่า มันเป็นหนูหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ย แม่เขาบอกว่าเมญ่ามันไม่ใช่ มันเป็นความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็เลยบอกอ๋อเหรอแม่ก็ได้มีการเคลียร์ใจกันไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
ความเข้าความเข้าใจผิดก็คือเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะค่ะใช่ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นเราแล้วเราต้องไปถามแม่
ก็ก็มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ลาวก็มีเราคนเดียวหรือเปล่า
แต่มีคนเขาบอกว่าเราขับเราไปไปด่าแม่หน้าบ้านเลยมีคนวงในเขามาเล่าให้ฟังว่าเป็นเรา
หนูขับรถไปด่าแม่หน้าบ้านเหรอคะ
ใช่มีข่าวลือมา
มันลือมากเลยนะคะ หนูหนูกลับมาลาววันหนูกลับจากลาววันแรกเนี่ยหนูบุกไปคนแรกเลยคือบุกไปหาบ้านแม่แอนนา แล้วพอบุกไปหาแม่บ้านแม่แอนนาเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่หนูทำคือกอดแม่สิตาง แม่โกรธอะไรหนูหรือเปล่า มันเป็นยังไงเล่าสิ
เมื่อกี้เห็นเหมือนเจอกันได้คุยกันหรือยังคะกับ
คุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ คุยกันเรียบร้อยแล้ว แล้วแม่
แต่แต่ในโพสต์นะก็เหมือนแบบว่าแม่แท็กเก่งทัศยะ
ค่ะ
แม่แท็กพี่เก่งด้วยมันจะมีอะไรเชื่อมโยงกันไหมเพราะเราก็ทำธุรกิจกับเก่งทัชยะอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆอ่ะทุกคนมันก็พุ่งมาเรียนมาที่เมญ่าหมดใช่ไหม
เออ
เราก็เลยมีความกังวลว่า โจคะ อะไรนะคะ <laughs> มีน้ำตาเหรอคะ <laughs> ให้หนูบีบน้ำตาเลยนะคะ หนูสตาร์ทแล้วเดี๋ยวหนูห้าสี่สามสองมีน้ำตา หนูจะบอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด หนูก็เคลียร์ไปประเด็นมาหมดแล้วว่าเกิดอะไรเกิดขึ้น
เออ คือการที่แม่โพสต์ด่าเยอะขนาดนี้มันมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแม่ลดลงไหม
ไม่ไม่เมย์มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความกตัญญูมันจะทำให้เราอ่ะพิสูจน์ตัวเราเองได้ แม่สิตางแม่แอนนาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำให้เราเจริญเติบโตในวงการนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำอะไรผิดพลาด ไม่ว่าเราจะตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี เราควรจะเข้าไปคุยกับเขาว่าแบบแม่มันเกิดอะไรเกิดขึ้นมันเป็นแบบไหน แล้วก็เข้าไปขอโทษเขา เรามีความรู้สึกว่าเรารักแล้วก็เคารพคนคนนี้มาก เอาจริงๆนะที่เมญ่าจุดติดที่ลาวได้อ่ะไม่ใช่แต่จันดาราไม่ใช่แต่น้องบอยแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากแม่สิตางด้วยนะ
แล้วอะไรที่ทำให้แม่สิตางเข้าใจเราผิดอ่ะ
หนูก็ไม่แน่ใจต้องถามแม่แล้วนะ
คนมองว่าที่เราหายหน้าไปเพราะว่าที่ลาวแบบมันมีผลประโยชน์ให้กับเรามากกว่า
เอามันก็เป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าเราทำธุรกิจไง แล้วก็ตอบแบบไม่อายเลยเนาะ เราทำธุรกิจคือเราเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม
อ่า
ลูกค้าเราอยู่ที่นั่น คนส่วนใหญ่เขาก็แบบว่า เฮ้ยน้องเมญ่าอยากให้เมญ่าทำการตลาดให้ที่ลาว อยากให้เมญ่าไปดูแลแบรนด์ให้แล้วก็แบบได้ลูกค้าที่นั่นเยอะ แล้วก็เลยต้องใช้เวลากับที่นั่น และเห็นปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ พอทุกอย่างเริ่มนิ่งแล้ว มันเริ่มเติบโตแล้วเมญ่าก็กลับมา เพราะว่าพี่นาบอกว่า ถ้าจะทำยังไงให้เธอกลับมาช่วยฉันทำงานหรอโอเคโอเคฉันกลับมาช่วยเธอก็ได้
อย่าง อย่างคนที่แม่สิตางเทคอ่าแท็กเก่งทัชยะค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวเราทำธุรกิจกับเก่งเนี่ยเราได้มีปัญหาอะไรกับเขาหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะเมญ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเก่งทัชยะเลยก็ได้มีการเคลียร์ว่าเก่งสรุปแล้วมันมันเป็นฉันกับเธอหรือเปล่าหรือมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก่งทัชยะบอกว่าก็ไม่ใช่นะก็คุยกันปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเกิดขึ้นได้
ก็แบบว่าเคลียร์ใจกับแม่สิตางเรียบร้อย
เคลียร์หมดทุกคนทุกประเด็นทุกอย่างค่ะแถลงให้หมดทุกอย่าง
แต่เหมือนแม่พูดว่าพอเคลียร์ใจแล้วอาจจะไม่ร่วมงานกับเมญ่าอีกอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกแบบนี้
คือเมย์ว่าแกก็เป็นแบบผู้ใหญ่แหละที่แกบอกว่าแกก็ด่าเมย์นะว่ามึงอะทำงานไม่ professional เลยนะ <laughs> แล้วก็บอกว่าแม่ใจเย็นๆมันมันเข้าใจผิดเอาแบบนี้เนี่ยหนูแก้ตัวใหม่บอกว่า มึงอะระวังตัวไว้นะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็โอเคโอเคโอเคค่ะทำตัวแล้วเดี๋ยวแกก็หายโกรธเมื่อกี้เห็นไหมแกหายโกรธแล้ว
อ่าก็อาจจะเห็นภาพแบบร่วมงานกัน
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูว่ายินดีร่วมงานกับแม่แม่สิตางอะรักรักหนูไหมร่วมงานกับหนูไหม
จะเอาแม่ไปลาวอีกไหมคะ
เอา มีแต่คนอยากเจอแม่เอาจริงๆวันนั้นหนูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมตอนหลังที่เกิดเรื่องอ่ะมีคนเข้ามาแท็กเยอะมากเลยแล้วแม่สิตางแม่สิตางเหรอคะจับไมค์ไหมก็เอาไปสิก็แม่เราอ่ะ
อ่า คือเหมือนปมมาจากตามที่เอาแม่สิตางไปลาวหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นปัญหาที่แม่มาโพสอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่แน่ใจต้องถาม
แล้วตอนที่เราเคลียร์ใจกันเราไม่ได้ถามเขาว่าแม่โกรธเราด้วยเออ
ถามแม่เนาะ แม่บอกแบบนี้
แม่เขาก็ด่าเรื่องอื่นมากกว่า <laughs> มันมีหลายๆเรื่องผสมกัน ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมย่ามึงอ่ะมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ผมก็ด่าแล้วก็โอเคโอเค ไว้ก่อนค่ะ
อ่าตอนนี้จะมีธุรกิจอะไรที่ลาวอีกไหมเห็นว่าดังที่ลาวกลายเป็นเน็ตไอดอลลาวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะมันจุดไอเดียจากพี่แอนนาเนาะว่าเมย่าควรจะปั้นทีมขายปั้นทีมอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยเมย่าก็เลยคิดว่าเมย่าจะปั้นทีมอินฟลูเอนเซอร์ที่เราเอาประสบการณ์จากการที่แม่นาสอนเรามาเนี่ยว่าควรจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยังไงมีช่องทางในการหาเงินยังไงอย่างเงี้ยค่ะไปปั้นอินฟลูเอนเซอร์ที่เมืองลาวและให้เขาแบบว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากเห็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เมืองลาวตอนนี้ค่ะยังไม่ได้เป็นวงกว้างมากเราอยากจะปั้นวงการเขาให้เป็นวงกว้างกว่าที่เมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในสังกัดก็เริ่มเติบโตมีการ collab งานในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้น
แล้วเราจะได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์ประมาณไหนคะ
อินฟลูเอนเซอร์
อัน
หมายถึง
ที่ลาวที่ลาวที่ลาว
นี้เราเข้าเฟรมมามีโปรดิวเซอร์มาอ่ะ
อ่ะอันนี้นี่เลยค่ะน้องๆมาเลยน้องๆมาเลย
อ่ะเข้าไปหน่อยนี่อ่ะ เข้าไปอ่ะเข้าไปอ่ะเออ
แนะนำตัวเลยลูกแนะนำตัวเลยลูก
สบายดี ชื่อซันเดอร์มาจากสปปลาว
หนูจะรบกวนช่วยถือหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะอันนี้ลูกชายเมย่าใช่ไหม
สวัสดี ชื่อ
ชื่ออะไรคะจันดารา
บ่จันเด้อ
จันดารา
ชื่อจันดารา
อ่าอันนี้นะคะ
สบายดีเด้อ ชื่ออาลิสามาแต่อ่าสปปลาว
อ่าก็ถือว่าได้
ตื่นเต้นจำที่อยู่ไม่ได้แล้ว
ก็ถือว่าร่วมงานกับเมย่าทั้งหมด
แม่แล้ว
แม่นแล้วอุ้ยขอโทษ
เป็นลูกชายและลูกสาวของเมญ่า
อ่
แม่นแล้
อ่
าโอเค
ว
า
เอาเมย่าฝากน้องๆหน่อย
อ่ะก็ฝากน้องๆนะคะให้ทุกคนติดตามแล้วก็เมย่าอยากให้วันนี้เป็นเหมือนกับประตูที่เปิดช่องทางระหว่างสองสองสองแว่นแควนะคะว่าไทยลาวนะคะอยากให้แบบว่าเอ่อยอมรับแล้วก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะไม่เป็นที่เมืองไทยแล้วก็เมืองลาวค่ะฝากด้วย
ค่ะ
ฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้
อ่า แม่นแล้วขอฝากเนื้อ
ค่ะ
อ
ตัวนี้เด้อ
ฝากตัวหน่อยเด้ อ
ค่ะโอเคค่ะ